โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ เซตวันนี้ก็ถือว่าเป็นชุดเป็นเซตยอดนิยมอีกหนึ่งเซตเลยทีเดียวนะครับ ให้กับเจ้า X-ADV 750 สีเทาลัมโบยอดนิยม เท่ๆแบบนี้เลย นี่ลูกค้ามีแหลกท้ายศูนย์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งปี๊บมาเรียบร้อยแล้ว ปี๊บที่ลูกค้าใช้นี่น่าจะเป็นประมาณ 55 ลิตรนะเพื่อนนะ ดูทรงแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ แต่หัวใจวันนี้นะครับ ชุดที่ถือว่าเป็นพระเอก แล้วก็จัดให้ตามออเดอร์ เป็นชุดยอดนิยมอีก 1 เซตสำหรับ X-ADV Crash Bar SRC ครับนะครับ บวกกับชุดไฟสปอตไลท์นะครับ เป็น PIAA นะครับ LPW 530 เท่ๆแบบนี้เลยดูหน้าตรงเขาหน่อยปึ๊บ นี่ครับตำแหน่ง ชุดไฟ LPW 530 ตัวนี้เป็นงานของ PIAA นะครับ เป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับด้านหลังเขาครับ ที่เขาจะให้เป็นชุดไฟแบบ 2 สีมาในโคมเดียวกันนะครับอลูมิเนียมตัวสวิตช์นะครับ จะเป็นสวิตช์อลูมิเนียม CNC แบบนี้ มีโลโก้ PIAA เท่ๆนะครับ มีปุ่มปิดเปิดแล้วก็ปุ่มโหมด โหมดตัวนี้เปิด 3 ครั้งกด 3 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนโหมดของไฟ โหมดของแสง นี่เลยสังเกตนะครับว่าตัวหลอดของเขาเนี่ยนะครับ จะเป็นหลอดแบบเรียกว่า 2 ตำแหน่งนะครับ มีส่วนบนก็คือเป็นแสงขาวนะครับ แล้วก็ส่วนล่างนะครับ จะเป็นแสงเหลือง มาพร้อมกับหน้ากากนะครับ ตัว Crash Bar เป็นงานของ SRC ตัวนี้เป็น Full Body นั่นเพื่อนนะครับ สามารถติดตั้งไฟได้อีก 2-3 ชุดก็แล้วแต่เลย แล้วแต่ความต้องการนะครับเรามาดูแสงกันนิดนึงครับพี่เก่งถือตรงนั้นหนึ่งเดี๋ยวเปิดไฟนะครับ ไฟตอนเปิดเนี่ย standby นะครับ จะเป็นแสงสีขาวนะครับ เมื่อเปิด standby เป็นแสงสีขาวทุกๆครั้งอะนะ กดปุ่มตัว M หนึ่งครั้งนะครับปึ๊บนะครับเราจะได้แสงสีเหลืองนี่ฮะเป็นแสงสีเหลืองตามสไตล์ของ PIAA เขาเลยนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งครับปั๊บจะเป็นขาวและเหลืองในครั้งเดียวกันนะเป็นขาวและเหลืองถ้ามองตรงนี้เนี่ยมองด้านนี้เห็นไหมพี่เก่งขนาดตรงนี้ ถ้ามองตรงนี้จะเห็นว่าแสงเนี่ยนะครับข้างด้านบนจะเป็นแสงขาวส่วนล่างๆจะเป็นแสงเหลือง นี่ฮะ นะครับใช้ในโคมเดียวอยู่ในโคมเดียวกันเลย นี่นะครับ ปิดไฟก็กดปุ่มง่ายๆเป็นวัสดุแบบสัมผัสนะครับเป็นยางแบบสัมผัส ถือว่าเป็นชุดไฟยอดนิยมแล้วก็จบในโคมเดียว ดูออกแนว adventure แต่ให้ความหรูหราไป ในครั้งเดียวกันนะครับก็สนนราคานะครับชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุด Crash Bar SRC Full Body แบบนี้ SRC จะมี 2 ไซส์สำหรับปี 2021 นะครับก็คือเป็น Full Body แบบนี้แล้วก็เป็น Half Body ก็คือจะมีไม่มีข้างบนตรงนี้ข้างบนแค่ นะครับไม่มีส่วนบนตรงนี้นะครับจะมาสุดอยู่แค่นี้ นะครับตอบคำถามอีกนิดนึงครับว่า เพื่อนๆมีบางคนมีคำถามว่าถ้าเราซื้อเป็น half body มาแล้วอนาคตจะมาเติมเป็น full body ข้างบนได้ไหมไม่ได้นะครับต้องสั่งซื้อในคราวเดียวกันเลย นี่ตัว crash bar ของ SRC จะให้ประกับกันสไลด์ ชิ้นนี้นะครับให้มาข้างละ1จุด นี่ครับ ติดตั้งมาเรียบร้อยก็ถือว่าลงตัวนะครับสนนราคาชุดนี้นะครับชุดเท่ๆแบบนี้ทั้งชุดเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ